สวัสดีค่ะ พบกับพระบ้านๆซื้อมาขายไป by ปูเน่นะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ สิบหก แล้วนะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะ โทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด นะคะ หรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด เลยค่ะ ลูกค้าโอนนะคะ ส่งฟรีให้ค่ะ ปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ สำหรับ อี พี นี้ราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อย บาททุกองค์เลยนะคะ มาเริ่มองค์ที่หนึ่งกันเลยค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้าค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังค่ะ ไม่ชัดเจนยังไงก็แอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ องค์นี้ ราคา สี่ร้อย บาททุกองค์เลยนะคะ อี พี นี้ ต่อไปหมายเลขสองค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ สนใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะคะ หมายเลขสองค่ะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นหมายเลขสามค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลขสามนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขสี่ พระสมเด็จนะคะ พระเก่ามากค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆด้านหลังนะคะ ประมาณนี้ หมายเลขสี่นะคะ องค์นี้ รับประกันตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ค่ะ หมายเลขห้านะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลขห้านะคะ องค์นี้ ต่อเลยนะคะ หมายเลขหกค่ะ นี่ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อเก่ามาก ด้านหน้านะคะ ต่อไปด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ หมายเลขหกนะคะ องค์นี้ ต่อไปหมายเลขเจ็ดค่ะ นี่ค่ะ เป็นหลวงพ่อเงิน ให้ดูหน้าใกล้ๆนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ สักครู่นะคะ องค์นี้หมายเลขเจ็ดนะคะ หมายเลขเจ็ดค่ะ ต่อไปเลยนะคะ หมายเลขแปด นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขแปดนะคะ องค์นี้ ต่อเลยค่ะ หมายเลขเก้าค่ะ นี่ค่ะ สนใจดูองค์ไหน แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้จ้ะ ด้านหลัง นี่นะคะ หมายเลขเก้าค่ะ ต่อไป หมายเลขสิบจ้า นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังค่ะ หมายเลขสิบนะคะ ไปต่อเลย หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ด นี่ค่ะ นี่นะคะ หลวงพ่อคูณ ด้านหลังค่ะ นี่พศนะคะ หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ หลวงพ่อคูณ สี่ร้อยบาททุกองค์เลยนะคะ ขอขยับ อันนี้จะเป็นหมายเลขสิบสองนะคะ นี่เลยค่ะ พระเก่ามากเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขสิบสองค่ะ ต่อไปหมายเลขสิบสามนะคะ นี่เลย นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหลัง นี่นะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลขสิบสามนะคะ องค์นี้ ไปต่อหมายเลขสิบสี่เลยค่ะ นี่นะคะ เป็นนางกวัก นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ องค์นี้หมายเลข สิบสี่ค่ะ ต่อไปหมายเลข สิบห้านะคะ นี่ค่ะ หลวงปู่หง ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลข สิบห้านะคะ นี่ค่ะ ต่อไปหมายเลขสิบหกค่ะ ฤาษีลิงดำนะคะ ให้ดูหน้าใกล้ๆ นี่เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นหมายเลขสิบหกค่ะ ต่อไปหมายเลขสิบเจ็ดนะคะ นี่ค่ะ เป็นหลวงปู่ทิมค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดนะคะ หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ ต่อไปหมายเลขสิบแปดนะคะ ด้านหน้าค่ะ ชัดเจนไหมคะ แอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับหนูได้นะคะ บางทีหนูส่องให้มันไม่ชัดเท่าไหร่ นี่ค่ะ ด้านหลัง หมายเลขสิบแปดนะคะ ต่อไปเลยค่ะ หมายเลขสิบเก้า นี่นะคะ
จะอยู่
หมายเลขสิบเก้าค่ะ
ไว้ไหนฉันไม่รู้
นี่นะคะ
ไปดู
ด้านหน้า
อาจารย์อาจารย์
ให้ดูด้านหลัง
ด้านไหน
หมายเลขสิบเก้านะคะ ต่อเลยนะคะ หมายเลขยี่สิบค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังค่ะ อันนี้จะเป็นหมายเลขยี่สิบนะคะ รับประกันตรงปกแน่นอนนะคะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ นี่นะคะ ชัดไหมคะ ด้านหลัง หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปหมายเลขยี่สิบสองค่ะ นี่นะคะ เป็นไม้แกะสลักมานะคะเนี่ย สวยมากค่ะ ด้านหลัง นี่นะคะ หมายเลข ยี่สิบสอง ค่ะ ต่อไปเลยนะคะ หมายเลข ยี่สิบสาม นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลัง หมายเลข ยี่สิบสาม ค่ะ ต่อเลยนะคะ หมายเลข ยี่สิบสี่ นี่ค่ะ ยี่สิบสี่ นะคะ ด้านหลัง นี่ค่ะ หมายเลข ยี่สิบสี่ ค่ะ องค์นี้ ต่อไปเลยนะคะ หมายเลข ยี่สิบห้า ค่ะ นี่ค่ะ หลวงปู่ศรี นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ หมายเลข ยี่สิบห้า ค่ะ ต่อไป ยี่สิบหก นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีค่ะ ด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ ด้านหลัง หมายเลขยี่สิบหกนะคะ ไปต่อเลย หมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ด้านหลังนะคะ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้ ต่อไปหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ นี่ค่ะ ราคา สี่ร้อย บาททุกองค์เลยนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังนะคะ อุ๊ย ขออภัยค่ะ หมายเลขยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปเลยนะคะ หมายเลขยี่สิบเก้าค่ะ อันนี้เป็นตะกรุดหรือเปล่า นี่ค่ะ เห็นชัดไหมคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์มือถือ นี่ค่ะ ประมาณนี้ หมายเลขยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปหมายเลขสามสิบค่ะ องค์สุดท้าย นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขสามสิบนะคะ องค์นี้ นี่ค่ะ หมายเลขสามสิบนะคะ องค์สุดท้ายแล้วค่ะ ราคา อี พี นี้ สี่ร้อย บาททุกองค์เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะ โทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด นะคะ สนใจองค์ไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้จ้า ขอบคุณที่เข้ามารับดูรับชมกันจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปูเน่ด้วยนะคะ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ